กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมช่องพ่อใจดีสุผู้สุคนครับ มื้อนี้พ่อใจดีได้มาตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี ครับมื้อนี้ได้มาตามอ่าน้องยาย่าให้ เอฟ ซี สุผู้สุคนครับผม
ไปอยู่ป่าคนมักป่า
พอได้ ได้ฟัง
คนมัก
แนวทางกับน้องยาย่าไปนำกันว่า อ่าน้องยาย่าสิเลขสิเปลี่ยนบ่หรือบ่เปลี่ยนหรือจั่งใด ก็ให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมของพ่อใจดีนี่ ได้ติดตามไปพร้อมๆกันเด้อ เอฟ ซี เด้อนะครับพี่น้องเพื่อเป็นแนวทาง อ่าน้องยาย่าสิเปลี่ยนบ่ หรือสิว่าจังใดก็ให้ อ่า เอฟ ซี กับ อ่าท่านผู้ชมของพ่อใจดีเนี่ย ไปฟังนำกัน มาเบิ่งนำกันว่าน้องยาย่าสิเปลี่ยนบ่หรือบ่เปลี่ยนครับผม น้องยาย่าสวัสดีครับ
สิพามาถามมื้อนี้
คุณแม่สวัสดีครับผม
พามาถาม
ครับ
พามาถามเพิ่นคนที่น้องยาย่าว่าเขียนให้นี่ล่ะ
ครับ
ครับผม
น้องยาน้องยาย่าเพิ่งหนา
<laughs> น้องยาย่าเบิ่งหน้า
บ่ถามน้องยาย่าดอกน้องยาย่าบ่ปากนำ
เออ เออ เออมาปากน้ำ
มาถามผู้เพิ่นนั่น อืม
อืม
ผู้ที่เพิ่นบอกว่าแม่
ถามผู้เพิ่นเขียนให้นี่
อืม
ถามผู้เพิ่นนั่นน้องยาย่านี่เขียนให้
อืม
เฮ็ดจังไดน้องยาย่าจังเขียนให้ถามมันอยู่บ่
จักแล้วค่ะอันบ่บ่ได้ถามเด้
ถามเขาอยู่บ่
มาฮอดก็มานั่งเล่นนี่แหละมาวันที่ยี่สิบห้าเนาะ มาฮอดก็มานั่งเพิ่นก็เลยว่า อันแม่ปู่ให้เลขตัวใหม่ว่าซั่น
อืม
ก็เว้าขึ้นเลยก็เลยว่าเอ้ามื้อใดลูกมื้อคืนนี่ว่าซั่น เลยถามว่าอันให้ตัวใดก็บ่บอก บ่บอกได้ว่าตัวใดแต่ว่าก็เลยให้เพิ่นนี่เอากระดาษมาให้เขียนก็เขียนให้ เขียนให้สองตัวนั่นแหละเขียนหาหนึ่งหากับสี่หนึ่งสี่ว่าซั่น
อืม
ก็เลยสี่อันกระดาษที่เพิ่นเขียนให้ใส่กระเป๋าไว้
เอา เอา ให้อันเอากระดาษมาให้
เอากระดาษมาบ่
เอากระดาษมาให้อันเพิ่นเขียนให้แหน่
เอาไม่น้องเขียนให้
กระดาษเลย
ว่าเอ่อเขียนตัวใดให้ท่านผู้ชมเอฟ
ให้เพิ่นเขียน
ซี
<laughs> เอากระ
ได้เบิ่งนำกัน
ปากกามายาย
ไปพร้อมๆกัน
อันไปแข่งเขียนหลายเที่ยกันหลายเลขของ เอฟซี
เออ
อืมเอฟ
ว่า
ซีว่าไปหลายเทื่อกันหลายเลข
มันบ่แม่นนี่ หลายมันบ่แม่น
อืม
บ่ได้แต่ว่าหังผู้อื่นก็บ่เว้าเด้ยายเพิ่นก็บ่ฮู้เด้
อืม
อันนี้มาเล่นนำผัดว่า ปู่เพิ่นให้เลขตัวใหม่ว่าซั่น
อืม
แม่ปู่เพิ่นให้เลขตัวใหม่ให้เมื่อคืนนี่ว่าซั่น
อืม
บ่ได้มาสอบมาถามเลยเนาะ
อืมบ่ได้ถามหยังเลย
อืม บ่ได้สอได้ถามว่ะ
บ่
อืม
อ๋อก็มาเล่นธรรมดาเลยพาหลานมาเล่น เพิ่นก็เลยบอกก็ถามมาตัวใดลูกก็บ่บอก
ปากกา
ก็เลยว่าเอาเอาเอาปากกามาเขียนเขียนให้แม่เบิ่งดูก็เลยเขียน ถ้าไปเข้ากับทะเบียนรถ
น้อง
ย่าย่า
มอเตอร์ไซค์แม่
ยาย่า
ไปเขียน
เพิ่นแม่
จ๋า
ย่าย่าไป
บัดนี้
มอเตอร์ไซค์เพิ่น
ย่าย่าไปเขียนไม่นะย่าย่า
ยายสิถามบัดนี้ ยายบ่ได้ถามหนูจักเที่ยจังมานั่นน่ะ
เออแม่นอยู่
เอามานั่งพี่ลูกมานั่งพี่ลูก
มันแม่น แม่นคือความแม่เพิ่นเว้าอยู่บ่ลูก
อันนี้
แม่นอยู่บ่ที่อีหลาบอกแม่
แม่นบ่ลูก แม่นบ่ลูกเอาหันนั่งนั่งไปทางพุ่นหันหน้ามาทางพี่ลูกเออ
เออเออเออหันไปสิ
ที่ยายาเขียนให้เปลี่ยนตัวเลขให้แม่นบ่ลูก
แม่
แม่นอ่า
เฝ้าอยู่ด้วย
เอาแม่นอ่าแล้วปู่เพิ่นบอกว่าจังไดยายาเพิ่นบอกว่าเลขเปลี่ยนแล้วเด้อบอกหรือจังได เออ เอฟ ซี เพิ่นสิได้ฮู้จัก เอฟ ซี เพิ่นสิได้ตามถูกว่าตัวใดที่แน่ชัดตัวใดบ่แน่ชัด เด้อน้องยายาเด้อน้องยายาเขียนไม่ให้ชัดเจนลูกเขียนตัวใหญ่ๆให้ชัดเจนให้ เอฟ ซี เพิ่นได้เบิ่ง ผู้เพิ่นติดตามเพิ่นอยากเห็น
ปูใหม่หรือปูเก่ามาบอกลูก
ผู้เก่า
ปูเก่าโอ้ปูเก่า
เอาเขียนดูลูกเขียนดู
ปูเก่าเอา เอฟ ซี เบิ่งพร้อมๆกันน้องยายาเขียนให้ว่าเลขเปลี่ยนว่าซั่น เอา เอฟ ซี เบิ่งนำกันเด้อครับเด้อ
โอ้
อืม
ห้าหนึ่งห้าแล้วก็สี่หนึ่งสี่
เก่า
ชัดๆคือมื้อคืนนี่แม่คือแม่เพิ่นเว้าแล้วเนาะ
เอ่อ เอฟซีครับ
อืมคือแม่เสี่ยวเพิ่นเว้า
อืม เอฟ ซี ให้สังเกตดีๆเด้อ เอฟ ซี งวดที่แล้วน้องย่าย่าเขียนให้เนี่ยมันสิเป็นเลขหาบงวดที่แล้วมันเป็นแปดศูนย์แปดเด้อ เอฟ ซี เด้อแล้วก็แปดสี่แปดแต่มันเข้า อ่าแปดศูนย์พี่น้องเลขปูปูผู้เก่าเพิ่นสิเป็นลักษณะแบบนี้มีแต่เลขหาบเด้อพี่น้องเด้อ เลขตัวเก่าปูเก่า
หมดก่อนไทยแปดศูนย์แปดกับแปดสี่แปด
ครับมันเป็นมันเป็นเลขหาบนี่ละของน้องย่าย่าถามแม่นปูเพิ่นให้ปูผู้เก่าเพิ่นให้สิเป็นลักษณะแบบนี้ เอฟ ซี
ปูเขาบ่บอกสิ
เออปูปูเพิ่นบอกแท้ๆล่ะนี่ครับนี่ปูบอกแท้ๆเลย
ปู่มาบอกว่าซั่น
งวดเก้าหนึ่งก็บอกหนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่งครับ
หนึ่งเก้าหนึ่ง
อ้อแม่น
เพิ่นเลขปูให้สังเกตดีๆเพิ่นสิเป็นเลขหาบครับผม
แม่เห็นไหม พอมาแล้วคนลูก
นี่
มาเข้ามอเตอร์ไซค์เพิ่นน่ะนำมอเตอร์ไซค์แม่เพิ่นน่ะ
อืม
เออ
สี่หนึ่งสี่เดี๋ยวเพิ่งมานั่งเห็นนี่น่ะ
สี่หนึ่งสี่
อุ้ยมอเตอร์ไซค์
โอ
แม่น
หาสี่ห้นึ่งสี่
เลขหาสี่หนึ่ง
ครับ
โอ
สี่
นั่นล่ะเอ
้ยมันนั่น
แต่ยังมามานั่งเลยเอ้า
ฟซีให้สังเกตเด้อ
เลขน้องยายาให้แม่มันก็ตรงเลขมอเตอร์ไซค์ว่าซั่น
ขั้นนั้นค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ถ้าผู้ใดติดตาม
แม่ก็เพิ่งเห็นมานั่งมื้อนี้
ผู้ใดติดตามเลขน้องยาย่าสิรู้จักว่าน้องยาย่ามีแต่เลขหาบ
โอ้ เอ้าสี่หนึ่งสี่ซั่น
ปู
เอ้าก็ยังมาเลย
อืม
เอ้า
ก็เพิ่งเห็นมื้อเช้า
เอาน้องยาย่ามั่นใจแล้วบอกปูว่าให้แค่นี้พ่อแม่นบ่หรือสิมีให้อีกอยู่ ให้เท่านี้พ่อบ่ลูก หรือจังได หรือปูสิให้อีกบ่
บ่ให้บ่ให้แล้วลูกชั่วเนาะแม่
ให้บ่ลูก ให้บ่ให้อีกบ่หรือบ่ให้ ให้อีก
ให้อีกหรือบ่ให้ลูกเว้าเว้าที่
ให้อีกหรือบ่ให้ลูกเว้าให้มันชัดเจน เอฟ ซี เพิ่นสิได้ติดให้ติดตามต่อ
ไปไหนเท่านี้บ่
อย่าไปสอเพิ่นอย่าไปสอเพิ่นเพิ่น้สิบอกแม่เพิ่นไว้ดอก
ให้เท่านี้บ่ลูก โอ อืมครับ
ปูอยู่ไสเนาะบัดนี้
ปู่อยู่ไสลูก
ปูใส่สี่พุ่น
โอ้ปู่อยู่บ้านเฮานี่บ่ลูกบ่อืมปู่อยู่บ้านเฮา
เอาแม่เพิ่นก็บ่ฮู้เด้แม่กับยายบ่ฮู้เด้มาฮอดก็นั่งเล่นเข้านึงก็ว่า
อืม
แม่ปู่ให้เลขตัวใหม่แล้วให้เมื่อคืนนี้ว่าซั่นตัวไหนลูกก็บ่บอกก็เลยเอากระดาษมาเขียนก็เขียนตัวนี้แหละให้
อืม
ก็ดีเห็นก็เลยสีกใส่กระเป๋าไว้
หนึ่งก็มันก็เป็นเลขหามเนาะ
ครับ
อืมแม่น
ยันเรื่องปูเพิ่น
ออกงวด
ครับ
ถือบอกแล้วก็ปูบอกก็เขียนให้แล้วเนาะค่ะ
มีแต่เลขหามเนาะ
ห้าหนึ่งห้า
เพิ่นมาเข้าเข้าเลขมอเตอร์ไซค์แม่เพิ่นพร้อมอ้าว
คลิป นี่ล่ะ
อืม
ที่เดียยายเพิ่นก็บ่ฮู้คือกันนะ บ่ได้เว้า
นี่ก็บ่ฮู้
เนี่ยก็เว้าให้ผู้แหลกนี่ฟัง
คุณแม่กับพ่อในหูเลยนะครับเนาะ
บ่บ่รู้เลย
ครับ
ได้ยินแต่อันเพิ่นโทรมาถามเอาน้องเปลี่ยนเลขเอาจากกะเด้อสนุกบ่ฮู้เรื่องหยังนี่วะ
ครับ
อืม
เขาก็เห็นเพิ่นเขียนให้นี่เลย
ครับ
นี่เด้
สวัสดีครับคุณยาย
น้องเอ่อน้องยายาปูปูปูเพิ่นได้เน้นบ่ว่าว่าว่าให้ตัวใดปูเพิ่นได้เน้นบ่ยายา
สองตัว
เออ เออ เออเอาเอาน้องยายาเอาปูเพิ่นให้ตัวใดที่ว่าเน้นๆเอาน้องยายาลองลองเบิ่งดูเพิ่นให้ตัวใดเพิ่นที่เพิ่นชี้ชัดว่าให้ตัวใดที่แน่โอ้
กับทะเบียนรถเพิ่น
เฮียนแล้ว
เออแล้วบัดนี้ล่ะน้องยายาเอ้ยตัวเก่า
กระวงสี่กระวงสี่หนึ่งหนึ่งสี่ตัวเก่า
ครับ
ป้อนพุ่น
อืม
อ่าลงไปฮอด
เอาน้องยายาเอาน้องยายาปูว่ามั่นใจตัวนี้เนาะน้องยายาเนาะเออมั่นใจตัวนี้เอา เอฟ ซี น้องยายาก็ได้วงให้เราเด้อว่าสี่หนึ่งสี่ครับผม เป็นที่เลขที่ปูเพิ่นให้
เพิ่นว่าฝากเงินเข้ามาในที่บัญชีเจ๊แดงแล้ว แต่ว่าบ่อนได้ส่งสลิป
สี่ครับ
ส่งสลิปบ่เป็นมันว่าลูก
เอาดี
เออ
เอฟ ซี ที่เพิ่นบ่ได้ส่งสลิปมาเพิ่นว่าว่าฝากก็คือหายรถเนาะ
ครับผม
อันนี้ลูกเอ้า
โอ้น้องนาจู น้องนาจูเลขออกอะไรคุกงวดนี้ออกอะไรครับ
ออกหนึ่งสี่กับพี่นี่แหละ
เออก็เออเอา
แล้วมันก็ยังเน้นตัวเก่าอยู่เนาะ
เป็นตัวเก่านะครับเนาะ
ตัวเก่าเลยตัวเก่า
ปูเด้อเหยียบไว้เด้อเหยียบไว้สี่หนึ่งสี่หนึ่งเหยียบไว้
เลข
ออกให้ออกตัวนี้เลยเนาะคุณแม่เนาะ
ปล่อยออกตัวนี้เลยล่ะ
สี่สี่แปด
เลขตัวเก่าตัวเดิมบ่เปลี่ยนเลย
ออกล่างรถ
เนาะนี่แม่ก็
เรียกว่าเพิ่นเป็นเลขหามเนาะ
แต่ว่าก็เงินอยู่นี่ยังก็ยังวงกลม
ยังเป็นตัวเก่าเนาะอ่า
เออแปลกอยู่
บอกป้าเฮาไปเบิ่งเฮียนน้องบ่เชื่อถือบ่ถือเชื่อมีผู้
อ่า
ครับไปเดินทางเดินครับผม
เอาบ้านเนาะ
ไปเบิ่งเฮียนน้อง
ไป เดินทางไปเบิ่งเฮือนน้องย่าย่าพร้อม ๆ กันครับผม มันยังบ่แล้วดอกพี่น้องก็ย้อนคุณทรัพย์ ทุกสิ่งทุกอย่างเอ่อเจ๊แดงเพิ่นมาเพิ่นก็ช่วยเหลือได้หลายอย่างครับผมเออเพราะว่ากับบุญบารมีเจ๊แดงก็มาช่วยเหลือครับผม มาช่วยเหลือน้องย่าย่า เอฟ ซี ก็โอนมาเจ๊แดงก็เอาให้มาเบิดสุบาทสุสตางค์ครับผม โอนมาเบิดให้เบิดทุกบาท มาถึงมือน้องย่าย่าแล้วเด้อครับ เด้อ เงินน้องยายาเพิ่นปลูกไว้แม่เพิ่นปลูกไว้แม่เพิ่นบ่อยู่เพิ่นอยู่กับยาย เออเพิ่นอยู่กับยายยายเป็นผู้เลี้ยง น้องยายา เออ นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศ น้องยายาครับเป็นป่าเป็นดงอยู่ครับผม ยังเป็นป่าเป็นดงอยู่ครับ นี่ครับถนนหนทางกับจังสีแหละครับผม การเดินทางเข้ามาบ้านน้องยายานี่ครับ ครับ นี่ครับผม บ้านน้องยาย่านะครับเด้อนี่ครับผม เพิ่นก็ยังบ่มีหม่องอยู่หม่องเศร้าเพิ่นก็อยู่ซ้ำนี่แหละครับเพิ่นก็อาศัย นั่นอยู่ยาก พ่อแม่ก็ยาก บ่มีเวลาเลี้ยงดูก็มีแต่ยายเลี้ยงดู นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับบ้านน้องยายา ครับผมนี่แหละบรรยากาศ อยู่ป่าอยู่ดง ครับผม อ่ามันก็มันก็มีซ้ำนี่เด้เจ๊แดง เพิ่นก็มีซ้ำนี่ก็สิปลูกใส่ เพิ่นมีอยู่ เทิงๆก็บ่ได้เขาจัดสรรปันส่วนครับของไผของมัน
โอ้เขาจัดให้
ครับก็จัดให้
มันคือว่าถมดินก้อนยังปลูก
เพิ่นอันนั้นเพิ่นสิเอ็ดแล้วเพิ่นสิเอาดินเผามาอยู่แม่
อืมครับขึ้นโค้งไว้ครับผม บ้านน้องยายาครับ เอฟ ซี
อันนี้อันนี้เพิ่นขึ้นไว้หลายปีแล้วบัดนี้
ปีกายนี่สองปีแล้วเนาะ
สองปีแล้ว
สองปีแล้ว
มันว่าถมเครื่องเสาคนบ่
ถมพุ่นแล้วล่ะแม่จะเอาดิน
อืม
เฮ็ดเฮือนต่ำ
ครับ
แต่เพิ่นจะช่วงไหนเราบ่ฮู้เพิ่น
โอ้นี่
อืม
โอ้นี่บ้านเพิ่นที่
แม่นนี่ละบ้านเพิ่น
ถมขึ้นเพียงคู่
เพิ่นปู่เพิ่นก็อยากให้แล้วเฮือนแล้วซ่าน เพิ่นจะก็มานิมิตให้
ต่อมาทั้ง
เออเพิ่นสิโตนสงสารก็บ่จัก นี่ล่ะ เอฟ ซี
บ่เฮ็ดไว้หลังใหญ่เด้
ครับ
หน่อยนึงค่ะ
ขอให้มันเข้างวดนี้ก็คือสิแล้วอยู่ดอกเนาะ เออคันเลขเข้าก็ได้
ซ้ำหกต้นน่ะนะ
เสาแปด
เสาแปด
นั่นล่ะแปดมันก็บ่ห่างเนาะ
ครับ
โอ้มันขึ้นโค้งไว้แล้ว
ครับผม
ปีกว่า
แต่ห้องเดียวเนาะ
ครับ
ห้องเดียว
ครับห้องเดียวไป ก็เฮ็ดตามเฮ็ดตามเขาเจ้านั่นแหละครับ ตามงบตามหยังครับผม
บ่แม่นปู่เพิ่นสิมาให้เฮ็ดให้สร้างเฮียนบ่
ครับเพิ่นก็คิดคิดคิดว่าจังซั่นล่ะคิดว่าเพิ่นอยากให้มาเฮ็ดมาสร้างนั่นล่ะครับ
เพราะว่าน้องยังบ่มีบ้านอยู่
ครับ น้องยังบ่มีบ้านอยู่ พ่อแม่ก็ยากก็ดิ้นรนหากินก็บ่ได้มาเลี้ยงก็มีแต่ยายเลี้ยงเบิ่งแต่น้อยๆจนเท่าปานนี้
ไปได้ถมที่มันเต็มนี่เด้อมันนี่เด้อ
ครับสาธุให้มันออก
นั่นมันมันต่ำเลยตัวนี้
ครับ นี่แหละครับ
คน
เงินที่
ต่ำกว่าคู่สา
เงินที่ เอฟ ซี โอนให้เจ๊แดงเจ๊แดงเอาให้เบิดสุบาทสุสตังค์ถึงมือน้องยายาเบิดสุคน สุผู้สุคนเด้อครับเด้อ
บ่ลงเบอร์รถ
ครับผม ครับผม
เป็นเขียนไอ้นี่เฮาลงไปนำ
ครับผมลงไปนำ
อันที่ฝากน้ำเจ๊แดงมาแม่นอย่างนี้
ครับ
ข้าเจ้าซื้อครีมน้ำข้าเจ้าเบอร์บัญชี
ครับผม
อ่า
อืม
ข้าเจ้า
ครับผม
อ่า
ซื้อซื้อครีมประจำนะ
ครับมันมีแต่ป่าแต่ดงแต่ดอนเอา
ทั้งคุณเป็นภาษา
เอฟ ซี ท่านผู้ชมนี่ละการอยู่ของน้องย่าย่าเป็นป่าเป็นดงครับผม
เพิ่นอยู่จังใดคือยังเห็นแม่สูบมัน
ครับตะกี้เพิ่นก็อยู่ตัวบงซั่นล่ะอยู่บงซั่นล่ะครับเพิ่นก็อยู่ตัวบงซั่นล่ะที่นี่เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานมา
สูบหลังนั้นบ่
แม่น
มององค์แดง
อันนี้ครับนั่นล่ะเพิ่นก็อยู่ไปอยู่มาเพิ่นก็ไปหาเก็บเล็กผสมน้อยเพื่อสิได้เงินค้ำกำแก้วมายกโค้งยกสร้าง
อันนี้เพิ่นก็ได้มายกโค้งเฮียน
ครับ อืม
โอ้ตะกี้เพิ่นอยู่สูบองค์แดง
ครับเอา เอฟ ซี ท่านผู้ชม นี่แหละครับตามสภาพเนาะพุ่นน่ะทีมงานเจแดงก็มาหลายผู้หลายคนครับผม มีบ่าวเฒ่า มีแม่หมู มีเพชรพารวยดอลลาร์และก็เจแดงและก็พ่อใจดีครับผม ได้มานำเสนอให้พี่ให้น้อง ได้เบิงได้ชมน้ำกันได้อพี่น้องเด้อเอาเป็นยังไงก็สิคอยติดตามกันต่ออีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะขอบพระคุณครับ เอาท่านผู้ชม เอฟ ซี พอใจดี สุผู้สุคนครับ แคปหน้าจอไว้เพื่อเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้ออ่าน้องย่าย่าให้เป็นแนวทางอ่าโตเก่าคือเก่าแต่มีโตแจมมาอยู่โตหนึ่งพี่น้อง เอาผู้ใดเบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้ออ่าโตเน้นโตหนักคือสี่หนึ่งสี่โตร่องคือห้าหนึ่งห้าเด้อพี่น้องเด้อเอาน้องยาย่าก็ได้เขียนให้แล้วพอใจดีก็ได้ติดตามน้องยาย่ามาให้แล้วอ่าก็ให้ เอฟ ซี เห็นแล้วก็แคปหน้าจอไว้พอใจดีพอใจดีก็มีแนวทางอ่าให้ เอฟ ซี กับท่านผู้ชม มีเพียงเท่านี้อ่างวดวันที่หนึ่งมีนาสองห้าหกหกขอให้ เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมของพอใจดีสู้ผู้สู้คนถูกหวยเรื่อยด้วยเบอร์ไปพร้อมๆกัน ความเจ็บใหญ่ได้ความไข่อย่าให้มีให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อครับเด้อเอาพอใจดีก็มีซ้ำนี่แหละครับ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม